สวัสดีค่ะพบกับช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ค่ะ วันนี้ก็ปุ้ยก็จะมาบันทึกนะคะ เรื่องราวของ day ที่สองนะคะ หลังจากที่ใส่ปุ้ยถือว่าวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เอ๊อืม อ่าวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ขอเป็น day ศูนย์นะคะ แล้วก็เมื่อวานเป็น day หนึ่งแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ก็คือใส่มาแล้วจริงๆ ก็คือนับเป็น สอง วันนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติอะไรบ้าง หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นวันที่ สาม ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะคะ แต่ว่าขออัปเดตเป็นวันเป็น day สองแล้วกันนะคะ เพราะว่าคืนแรกที่ใส่มาเนี่ยปุ้ยไม่ได้ทำคลิปไว้นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ วันนี้ก่อนอื่นเนี่ยทำอะไรบ้างก่อนนะคะ วันนี้ตอนช่วงเช้านี่มีงานให้สาสางก็คือแบบสั่งงานทางไลน์อะไรส่วนใหญ่มากกว่านะคะ ก็คือที่ทำงานนะคะตัวปุ้ยอยู่กรุงเทพแล้วก็งานปุ้ยอยู่ที่อุดรใช่ไหมคะปุ้ยก็สั่งงานทางไลน์ไม่ว่าจะเป็นงานที่ที่ร้านปลากระป๋องไอเดีย แล้วก็งานที่ห้องยาด้วยนะคะ ก็สั่งงานวุ่นวายอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีภารกิจรับทหารใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออต้องกำกับนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของอาการนะคะ อาการเนี่ยหลังจากที่ทำคลิปลงเมื่อวานนะคะ ก็คือของ day หนึ่งใช่ไหมคะ เพิ่งสังเกตว่าตอนตอนตอนเย็นๆตอนหลังจากที่อัดคลิปเสร็จนะคะ เพิ่งมาเห็นผื่นตัวเองนะคะ มันจะเป็นผื่นขึ้นในลักษณะเป็นปื้นๆเหมือนเหมือนคล้ายๆผื่นลมพิษ แต่ไม่ได้หนามากค่ะ ไม่ได้หนาเท่าแบบผื่นลมพิษนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะขึ้นผื่นให้ดูด้วยนะคะ มันก็จะเป็นแบบผื่นแดงๆ แล้วก็เป็นเม็ดๆเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเราแบบอาจจะมีคันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกาๆๆมันก็เลยแบบหนาขึ้นนะคะ ก็จะมีผื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ตอนตอนเช้านะคะ ตอนเช้าของวันนี้ปุ้ยก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีผื่นอีกข้างนึง ก็ที่แรกก็คิดสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกิดจากยาหรือเปล่า แต่เราก็มาทบทวนดูว่า ยาทุกตัวที่เรากินเนี่ย มันเป็นยาที่เราอ่ะกินก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพียงแต่เพิ่มโดสเฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นยาแอสไพรินกับอีกตัวหนึ่งที่กินแล้วใจสั่นเนี่ย คือด้วยความที่อีกตัวหนึ่งปุ้ยไม่กล้าบอกชื่อยา เพราะว่าหมอเขาไม่ได้เขียนเป็นชื่อยา แต่ว่าบอกแค่ว่าอาการข้างเคียงเฉยๆแต่เราก็พอจะรู้อยู่ว่าเออมันมันเป็นยากลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนั้นเนี่ย เราก็เคยกินครั้งที่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า ก็เลย สันนิษฐานนิดนึงว่ามันมันเกิดจากอะไรบ้างก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ พอดีน้องสะใภ้ส่งส่งบันทึกมา เพราะว่าเขาจะบันทึกไว้ตั้งแต่วันใส่ไข่ ตั้งแต่วันวันเก็บตัวอ่อนอะไรทุกอย่างอะเขาทำเป็นสมุดบันทึกดีมากๆเลยค่ะเขาเขียนไว้หมดเลยว่าอาการอะไรบ้าง ของน้องเขาเนี่ยวันที่สามเนี่ยเริ่มเริ่มจะมีผื่นขึ้นนะคะ เริ่มมีผื่นขึ้นก็เป็นสัญญาณที่ดี แต่ว่าอาการของผื่นขึ้นมันอาจจะเกิดจาก ร่างกายเราแบบระดับฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเว้ยพยายามจะหาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าการที่ผื่นขึ้นนะมันเกิดจากอะไรเพื่อที่จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ก็ แต่ก็หาไม่เจอสักทีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้ก็ฝากบอกด้วยแล้วกันเนาะ ก็พิมพ์มาพิมพ์มาให้หน่อยว่าเออมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงยังไง ถ้าเกิดมี paper หรือมีวิชาการอะไรก็เอาลงมาให้ด้วยเพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับคนอื่นๆที่เขามาอ่านนะคะ ว่าเออแบบเขาจะมีอาการนี้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้ในความรู้สึกแบบมีมีผื่นขึ้นอ่ะ เราก็รู้สึกยังไง เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ น้องน้องสะใภ้ก็มีผื่นขึ้น คือเขาเขาปุ้นเขาปั้นเนาะ เป็นคุณแม่เขาปุ้นเขาปั้นอะไรเงี้ย เราเราก็รู้สึกว่า แอบดีใจนิดนึงว่าเอออาการเหมือนเหมือนคนที่แบบ คือแบบเกิดการฝังตัว เพราะว่าของปุ้ยอะใส่ใส่ embryo ที่เป็น day ห้าใช่ไหมคะ คุณหมอก่อนใส่อะคุณหมอก็บอกไว้ว่าน้องอะ แบบ embryo อะแบ่งตัวสวยก็คือตัวอ่อนอะสวยสวย ตัวอ่อนสวยก็คือตัวอ่อนก็คงดีอะค่ะ ทีนี้พอเอาใส่ปุ๊บอะ คือปุ้ยก็ไปศึกษาระยะการการใส่เนาะพอเขาไปอยู่ในมดลูกของเราใช่ไหมเขาไข่ไข่เขาก็จะพยายามแบบ แบบเปิดเปิดเปลือกไข่ออกอะไรประมาณเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อออกจากเปลือกไข่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะฝังเข้าไปใน เอ่อวันแรกอ่ะเขาก็จะพยายามเอาตัวเขานะออกจากเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเปลือกจากจากจากผนังเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันต่อมาเนี่ยเขาก็จะมีการฝังตัวอยู่ในมดลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งซึ่งปุ้ยก็มองว่าเฮ้ยแล้วแบบระดับฮอร์โมนเราจะเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าใส่ตอนเย็นวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมแล้ววันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นก็มีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังรู้สึกไม่ไม่สบายใจเท่าที่ควรนะคะ ไม่สบายใจในที่นี้ก็คือเราก็จะไม่แบบดีใจมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออมันเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่า แต่ว่าเอออย่างน้อยอะมันก็เป็นอาการที่แบบ เออที่คล้ายๆกับน้องคนที่เขาเป็นมามันก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าไม่อยากดีใจมาก เพราะว่าถ้าเกิดดีดีใจมากแล้วเกิดสมมุติว่าเราผิดหวังมาเราก็จะเสียใจสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบห้าสิบห้าสิบไปก่อนนะคะ สุดท้ายเนี่ยจะติดหรือไม่ติดก็จะรอลุ้นวันตรวจเลือดวันเดียวเลย ก็คือวันที่เก้านะคะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยก็จะอัปเดตให้ฟังนะคะ ทีนี้ผื่นที่ว่าเนี่ย มันตอนนี้ก็ยังมีมีรอยผื่นอยู่นะคะทุกคนก็คือมันก็คันเราก็เกาใช่ไหมแล้วก็ ในส่วนของน้องสะใภ้เขาเล่าว่าพอมีผื่นขึ้นนะคะมันจะเริ่มเริ่มขึ้นบริเวณต้นขาค่ะบริเวณต้นขาก็คือมันอาจจะเป็นผิวที่แบบบอบบางอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนที่จะถึงเข่าอะค่ะบริเวณต้นขาตรงนี้ค่ะซึ่งเราก็สันนิษฐานว่าเกิดจากที่เราทายาหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่แน่ ไม่น่าจะใช่เพราะว่ายายาเราทาหน้าท้องแล้วก็ทาไปตรงที่หน้าขาด้วยแต่ไม่ใช่บริเวณที่ผื่นมันขึ้นไงคะ แล้วเราก็ทามานานมากนะคะ วิธีการสังเกตว่าแพ้ยาเนี่ยเราก็ต้องแบบดูปัจจัยต่างๆเนาะอาหารอาหารก็ก็ไม่ได้กินอาหารอาหารอะไรที่แปลกที่แตกต่างนะคะ แล้วน้องเขาบอกว่าหลังจากที่มีผื่นตรงที่เนี้ยมันมันก็จะลามไป ไปที่อื่นนะคะซึ่งตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มไปที่อื่นไหมมันก็เริ่มมีที่อื่นแต่มันยังไม่คันมาก แต่ตรงไหนที่เราคันเราเราเกาพอเราเกาปุ๊บอะมันก็จะขึ้นแดงมานะคะทีนี้ถามว่าถ้าเพื่อนๆขึ้นผื่นอย่างนี้เพื่อนๆกังวลสามารถที่จะเอายามาทาได้ไหมก็คือยายาใน ภาวะที่จะใส่ตัวอ่อนตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้นะคะปุ้ยแนะนำว่าให้ทายาดีกว่าการกินนะคะถึงแม้ว่ายาแก้แพ้สามารถที่จะทานได้ในช่วงนี้แต่เราก็ไม่อยากให้แนะนำไม่อยากให้เอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายไม่อยากให้แบบมีสารเคมีอะไรยกเว้นยาที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็ใช้วิธีการทาเอานะคะยาทาตัวนี้มันจะปลอดภัยมากกว่าก็คือเป็นพวกสเตียรอยด์ครีมบางๆให้ทาบางๆก็ได้นะคะหรือไม่ก็ใช้คาลาไมน์นะคะซึ่งซึ่ง ยาที่ห้ามจริงๆอ่ะถ้าเกิดใช้ในคนท้องคือจะเป็นพวกวิตามิน เอ ที่ที่ใช้แบบรักษาสิวพวกนั้นนะคะอันนี้จะค่อนข้างห้ามนะคะแต่ว่าถ้ายาแบบทาผื่นทั่วไปเนี่ยทาได้อยู่บางๆนะคะเพราะว่าเราก็จะทรมานเนาะเราก็จะคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ก็พอทนทนไหวค่ะก็ยังเกาอยู่เนี่ยนะคะก็ตอนนี้ก็ยังเกาแล้วก็แดงๆก็มีบางจังหวะที่มันแบบมันก็หายคันแล้วมันก็หายหายไปเลือนๆไปแต่มันก็ยังมีทิ้งทิ้งรอยไว้อยู่และบางทีมันก็ขึ้นมาทีนี้ก็คิดไปคิดมาว่าเอ้ยเกิดจากอากาศหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะข้างนอกประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ก็แล้วก็จะมีช่วงที่เราแบบเปิดแอร์ เปิดแอร์แล้วก็ไม่เปิดแอร์ บ้างพักบ้างมันก็จะมีความร้อนมีอะไรอย่างนี้อยู่แต่แปลกนะผื่นมันผื่นมันขึ้นช่วงที่แบบอากาศเย็นๆนะคะแล้ววันนี้มันก็จะมีบางช่วงที่เราปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมอากาศมันก็ยังแบบเย็นสบายคือแล้วก็ทิ้งไปสักพักมันก็ไม่มีความเย็นแล้วแต่รู้สึกแบบรู้สึกหนาวรู้สึกแบบหนาวเหมือนจะเหมือนจะเป็นไข้แต่ว่า ไม่ได้มีอาการไข้ค่ะเป็นชิวๆอะค่ะถ้าภาษาภาษาทางการแพทย์ก็คือจะชิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นหนาวๆเฉยๆแล้วก็นอนพักสักครู่แบบพักใหญ่ๆเลยก็ก็ก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาการของวันที่สองนะคะหลังจากที่ใส่ตัวอ่อนนะคะ วันที่สองหรือวันที่สามของการที่ใส่ตัวอ่อนใช่ปะเขาเรียกอย่างนั้นปะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะขอนับก่อนยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อืม หมอนับวันที่เก้าหมอนับวันที่เก้า ก็เป็นหมอนัดเกินไปไม่เป็นไรนะคะอาจจะแบบตรงกับวันหยุดของหมอก็ได้นะคะ นั่นแหละ เดี๋ยววันที่เก้าก็จะไปพบหมออีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่มาอัปเดตให้วันนี้นะคะ ก็จะมีอาการอะไรบ้างนะคะ ที่แปลกกว่าทุกๆวัน อ๋อ วันนี้ยังไม่ถ่ายเลยทุกคน ท้องผูกนะคะ รู้สึกว่าท้องผูก เมื่อวานนี้ยังมีเข้าห้องน้ำนะ แต่วันนี้ไม่มีเลย สรุปอาการวันนี้ก็คือมีผื่นค่ะ มีผื่นเกิดขึ้น แล้วก็มีหนาว มีหนาวสั่นอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ใช่สั่นที่เกิดจากกินยา เพราะว่ากินยาตอนบ่ายสองไปแล้วนะคะ แต่ว่าหนาวช่วงประมาณแบบสี่โมงเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีมีท้องผูกนะคะ ถือว่าท้องผูกเพราะว่าเราไม่ถ่ายเลยทั้งวันนะคะ วันนี้ก็เลยน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็น้ำเราก็กินกินอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังก็ยังไม่ถึงสองลิตรเลย แต่ว่าจะคืนนี้ก็จะพยายามให้ถึงสองลิตร แล้วก็จะมาดูว่าเออแบบก่อนนอนวันนี้จะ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 เข้าห้องน้ำหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนแล้วยังไงติดตามกันในวันที่สามนะคะ day สามเดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าผื่นเนี้ยเกิดจากอะไรก็อย่าลืมลงในคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย